3 เรื่องจริงเกี่ยวกับนัมกุงมินที่หลายคนอาจไม่รู้ ข้อที่ 1 หลายคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับชื่อของนัมกุงมินค่ะ ว่าเขานามสกุลนำชื่อกุงมิน แต่จริงๆแล้วเขานามสกุลนัมกุง และชื่อมิน ซึ่งนามสกุลนัมกุงเนี่ยเป็นนามสกุลที่ค่อนข้างหายากในเกาหลีเลยค่ะ ข้อที่ 2 นัมกุงมินไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเพียงอย่างเดียว แต่เขายังเคยลองทำบทบาทอื่น อย่างการเป็นผู้กำกับและนักเขียนบทมาแล้ว ซึ่งตอนที่เขาทำผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก Light My Fire ในฐานะผู้กำกับ เขาก็ได้พบรักกับจินอารึมที่มาเป็นนักแสดงในหนังของเขา จนท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รักกัน และแต่งงานกันในปี 2022 ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องราวความรักของทั้งสองคนเนี่ยเป็นยิ่งกว่าภาพยนตร์ซะอีก ข้อที่ 3 นัมกุงมินเป็นหนึ่งในนักแสดงในวงการเกาหลีที่ได้ฉายาว่านักแสดงที่เชื่อถือได้ ซึ่งหมายความว่าแค่มีชื่อของเขาเป็นนักแสดงนำในผลงานไหน ก็สามารถการันตีคุณภาพและความสำเร็จของผลงานนั้นๆได้เลย ซึ่งฉายานี้เนี่ยมาจากความทุ่มเทและความสามารถทางการแสดงของเขาล้วนๆเลยค่ะ และล่าสุดนัมกุงมินเพิ่งคัมแบ็กผลงานการแสดงกับซีรีส์เรื่อง Our Movie ที่เล่าเรื่องราวความรักระหว่างหญิงสาวผู้ป่วยระยะสุดท้ายกับผู้กำกับหนุ่ม ที่ทั้งคู่เนี่ยได้มาร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน จะบอกเลยว่านัมกุงมินในเรื่องนี้เนี่ยถ่ายทอดบทบาทผู้กำกับมาดขรึมออกมาได้ดีสุดๆเลยค่ะ และเรื่องราวในซีรีส์นะคะ ก็ทำให้เรากลับมาคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าได้ดีมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้ดู Our Movie อย่าลืมไปดูกันนะคะ ซีรีส์มาทุกวันศุกร์เสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง สตรีมซับไทยได้เลยบน Disney Plus Hotstar นะคะ